ออฟฟิศทัวร์ EP 1ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็โล่งๆเลยนะ หรือว่าจากแบบนี้มันจะกลายเป็นออฟฟิศได้ยังไงหรอ อันนี้มันไม่สูงหรือว่ากูเตี้ยเป็นห้องครัว นะครับ เราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่กินก็ต้องมีครัวนะ นี่ถ้ามี feel ยังมี feel อยู่น่าจะทำเป็นสวนที่แบบ ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนของฟาอันนั่นเองนี่อ่ะ ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งอีกแล้วนะครับทุกคนถ้าทุกคนจะเห็นคลิปนี้นะครับทุกคนก็น่าจะได้เห็นเป็นคลิปเปิดออฟฟิศเก่าของฟาอันไปแล้วนะครับทุกคนว่า ที่ที่ฟาอันอยู่ที่เดิมเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับซึ่งคลิปนี้ก็จะมาต่อจากคลิปนั้นนั่นเองนะครับทุกคนนั่นก็คือออฟฟิศใหม่นั่นเอง นะครับทุกคนก็เราก็จดบริษัทไปแล้วนะครับแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยคือรู้สึกว่าช่องฟาอัลสุดติ่งเนี่ยเติบโตขึ้นมาก ๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอย support กันอันนี้คือต้องขอบคุณจากใจจริง ๆ วันนี้พาทุกคนมาดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันคืออีกหนึ่งเป้าหมายของฟาอันในการทำก็คือนอกจากว่าต้องมีบริษัทแล้วคือการมีออฟฟิศนั่นเองทุกคนซึ่งตอนนี้ฟาอันก็อยู่ที่ออฟฟิศใหม่ของตัวเองแล้วนะครับทุกคน อ่ะ วันนี้เดี๋ยวฟาอันจะพาทุกคนมาทัวร์ตั้งแต่แบบตอนแรกเลยว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างอะไรยังไงนะครับทุกคนมา เดี๋ยวเราเริ่มจากหน้าบ้านนะให้ทุกคนดูแบบเต็มๆนะฮะก็จะเป็นตึกอะไรเขาเรียกตึกแถวหรอ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นทรงประมาณนี้นะครับเป็น2ชั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้างๆนะฮะทุกคนอ่ะก็ไม่มีอะไรมากด้านหน้าเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องที่อยู่ด้านหน้านะครับก็โล่งๆเลยนะเป็นโล่งอย่างนี้เลยก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของออฟฟิศก็คือเป็นที่ทำงานของฟาอันเลยนะครับก็เดี๋ยวยังไม่บอกว่าจะแต่งยังไงหรือว่าจากแบบนี้มันจะกลายเป็นออฟฟิศได้ยังไงหรอเดี๋ยวรอติดตามนะครับทุกคนวันนี้ก็คือมาให้ดูแบบว่าณวันแรกที่เรามามันเป็นยังไงเลยนะครับทุกคนก็ตรงนี้ในพื้นที่ของส่วนด้านหน้าเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ฟาอันก็คิดไว้ว่าน่าจะทำเป็นโต๊ะทำงานของทีมงานของตัดต่อบริเวณนี้นะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเรียกมันเรียกว่า2ห้องปะน่าจะ2ห้องเนาะก็คืออันนี้1แล้วก็มาตรงนี้2ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เอาไว้ถ่ายงานก็อาจจะมีเป็นที่ให้ลูกค้าได้นั่งเหมือนเวลามีสปอนเซอร์มาติดต่อตรงนี้เลยมามีลูกค้ามานั่งนะครับมีคนมาถ่ายงานเนี้ยก็จะมีที่ให้นั่งตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้คือคิดไว้นะครับน่าจะประมาณนี้นะอ่ะมาทีนี้เข้ามาด้านใน ปุ๊บ ก็จะเป็นบันไดนั่นเองนะครับทุกคน ตรงบันไดก็จะมีเป็นห้องเก็บของตรงนี้ที่ ค่อนข้างที่จะกว้างแบบกว้างมากเลยฟัน อันนี้มันไม่สูงหรือว่ากูเตี้ย
อันนี้มันไม่สูงหรือว่ากูเตี้ยคงไม่ใช่ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น
เอาไม่ใช่ <laughs> อ่ะอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเหมือนกันนะครับไม่เข้าใจว่าจะมุดเข้าไปทำไมเหมือนกันเสียงมันอาจจะก้องนิดนึงนะทุกคนมาก่อนจะไปขึ้นข้างบนเนี่ย มาดูด้านล่างก่อนนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ toilet ห้องน้ำนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลย นี่ห้องน้ำในส่วนของห้องน้ำก็คือปกติเลยนะครับประมาณนี้นะในห้องน้ำแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว นะครับเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่กินก็ต้องมีครัวนะนี่มีซิงค์อ่างล้างจานอะไรนะฮะ ครัวทิพย์ใช่ก็คือทำยังไม่มีอะไรไงแต่ว่าเขามีซิงค์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคนนี้ เปิดน้ำตรงนี้ก็สะดวกสบายไปนะครับ ด้านหลังเอาจริงยังไม่อยากให้ดูเท่าไหร่แต่ว่ามาดูแล้วกันมันเป็นเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น feel แบบคิดไว้ว่าถ้าเกิดว่าเคลียร์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยในบ้านเนี่ยถ้ามี feel ยังมี feel อยู่น่าจะทำเป็นสวนที่แบบมันนั่งชิลๆเอาไว้ถ่ายรูปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราดูแต่ที่แน่ๆเนี่ยต้องมีพื้นที่ของบิลเลียนกับมันนี่อยู่ด้วยในส่วนของตรงนี้คือที่ของแมวนั่นเองนะเราเป็นทาสนะครับเราก็ต้องมีที่ให้เจ้านายด้วยนะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเลย มา ด้านบนก็จะมีทั้งหมด3ห้องด้วยกันนะครับก็คือห้องด้านหลังห้องด้านหลังแล้วก็ห้องด้านหน้า ห้องด้านหน้าตรงนี้แล้วก็ห้อง ที่เป็นอันนี้คือประตูมันจะติดขัดนิดนึง เดี๋ยวติดต่อช่างไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเขามาซ่อมเดี๋ยวให้ดูห้องด้านหน้าก่อนละกันนะว่าจะเป็นยังไงซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนของฟาอันนั่นเองนี่ <laughs> อย่างนี้เลยทุกคน นี่ ก็ยังเป็นห้องที่แบบว่าโล่งๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวขอเปิดประตูนิดนึงมันกล้อง เลยนะฮะอ่ะโอเคหายกล้องนิดนึงละจริงๆจะบอกว่าในส่วนของออฟฟิศตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับสำหรับเฟอร์นิเจอร์หรือว่าใครอยากจะสปอนเซอร์นะครับทุกคนก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ Line แอดฟาอัลสุดติ่งตรงนี้เลยนะอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนฟาอันที่แบบโล่งเลยโล่งจริงเนี่ยเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าห้องนอนของฟาอันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับตอนที่มันเสร็จแล้วนะแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีระเบียงตรงนี้ นี่ เนี่ยแสงมันก็จะดีมากทุกคนแล้วก็โอเคเลยนะครับตรงนี้ก็เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาแบบกินลมชมวิวก็อย่างนี้ได้นะฮะทุกคนโอเคประมาณนี้สำหรับห้องนอนของฟาอันนะครับอย่าลืมนะสปอนเซอร์อยากจะร้านเฟอร์นิเจอร์ตรงร้านไหนอยากจะสปอนเซอร์หรืออะไรยังไงเนี่ย ติดต่อมาได้เลยนะ อ่ะต่อไปเป็นห้องน้ำนะครับก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ใน ห้องนอนของฟาอัน จริงๆห้องน้ำเนี่ยก็ปกตินะก็คือสะดวกกว่าที่เดิมเยอะมากเลยฟาอันเวลาฟาอันจะแบบทำอะไรอย่างนี้เนาะแต่หลายคนก็น่าจะเห็นห้องน้ำของห้องนอนของฟาอันที่เดิมไปแล้วนะฮะทุกคนก็ จริงๆไฟเนี่ยจะต้องเป็นไฟสีขาวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอช่างมาเปลี่ยนให้นะครับก็จะมีฝักบัวชักโครกแล้วก็ห้องน้ำปกติเลยเนาะโอเค ต่อไป มากันที่ ห้องเมื่อกี้ก็คือห้องตรงกลางนะครับจริงๆฟาอันคิดเอาไว้ว่า จะทำเป็นห้องแต่งตัวไปเลยคือคนละส่วนไปเลยเราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับห้องนอนห้องนอนก็คือห้องนอนอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้าคอสตูมไปเลย อาจจะแบบเป็น ที่เก็บเสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับเก็บเสื้อผ้าไปเนาะเพราะว่าแต่งหน้าเนี่ยก็น่าจะแต่งในห้องนอน และห้องสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือห้อง ด้านหลังตรงนี้ ต้องบอกว่าอันนี้ก็จะกว้างกว่าเดิมเยอะมากกว้างกว่าห้องด้านหน้าเยอะมากทุกคน ซึ่งฟาอันอ่ะก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเอาห้องนี้เอาไว้ทำอะไรแต่ที่คิดออกคร่าวๆตอนนี้ก็คือว่าเวลาที่คุณตาคุณยายมาพักคุณแม่มาพักเนี่ย ห้องนี้คือเหลือเฟือเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นห้องสำหรับคุณตาคุณยายเนาะก็จะมีระเบียงเหมือนกันแต่จะเป็นระเบียงเล็กนะครับ ระเบียงเล็ก นี่ก็จะเป็นระเบียงแบบ เล็กๆตรงนี้ นี่ด้านหลังก็จะเป็นวิวแบบ หุบเขาป่าไม้ซึ่งธรรมชาติเราชอบนะฮะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะอ่ะ โอเค ต่อไปก็เป็นในส่วนของห้องน้ำนะฮะต้องให้ดูห้องน้ำ จริงๆห้องน้ำคือลายเดิมปกติเป๊ะเลยนะครับ3ห้องทั้งหมดด้วยกัน นี่ ก็จะประมาณนี้ นี่ห้องน้ำปกติเลยนะครับก็ ไม่ได้มีอะไรต่างนะ คือมันไม่ได้กว้างจนเกินไปหรือว่าไม่ได้แคบจนเกินไป ใช่ใช่คือเราง่ายอ่ะแบบง่ายต่อความสะดวกของเรานั่นเองนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับ Office Tour EP 1 ของฟาอัลสุดติ่งนะครับทุกคนก็ นี่ประมาณที่ทุกคนเห็นเลยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับทุกคนฟาอันก็เจตนาฟาอันที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแบบน้องๆหลายๆคนที่แบบว่าเฮ้ยพี่หนูอยากจะมีออฟฟิศเป็นของตัวเองอยากจะมีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วก็อยากจะบอกให้ คนที่ติดตามฟาอัน support ฟาอันได้รับรู้เลยว่าเนี่ยการที่คุณ support ฟาอันฟาอันมาได้ถึงตรงนี้แหละแต่ฟาอันจะไม่สามารถที่จะมายืนตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าขาดแรง support จากทุกคนไปยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวรอต่อ EP 2 กันว่าหลังจากที่บ้านเปล่าๆแบบนี้จะเป็นออฟฟิศได้หรออะไรยังไง มันจะกลายเป็นออฟฟิศได้ยังไงนะฮะทุกคนรอติดตาม EP 2 ได้เลยจ้าสำหรับวันนี้ฟาอัลสุดติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย